เอ่อตอนนี้ก็กำลังกลับจากทำบุญนะครับ หล่อทองหลวงปู่สดนะครับ ที่ปทุมธานีนะครับตอนนี้รถโคตรเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่เข้ากับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามือใหม่จะลำบากเรื่องการทรงตัวอยู่นะครับว่าจะไปอยู่ตรงไหนจะไปเข้าใกล้ใคร นะครับจะไปชนตูดเขาหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะคนที่ขับเกียร์กระปุกนะครับ จะต้องเข้าเกียร์บ่อยนะครับจะต้องแบบเออเลี้ยงคลัตช์อะไรอย่างนี้นะครับคนที่ขับเป็นอยู่แล้วคง คงฟังเราสบายๆนะครับแต่คนที่แบบเออใหม่ๆจำเป็นจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ บอกเลยว่า นะครับกว่าจะขยับรถได้กว่าจะอะไรอย่างนี้นะครับ หันไปทางไหนก็มีแต่รถ ลักษณะนะครับการจอดแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับให้เราขึ้นไปที่ เอ็น ว่างไว้ก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวชิปการทำงานของดีเดินหน้าจะทำงานหนักเกินไปนะครับ เราดูตามเหตุการณ์นะครับรถขยับเราก็ปรับพวงมาลัยหรือไม่ก็ทรงตัวไปตรงๆเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ทั้งวันเหนื่อยมากนะครับก็ ดูเสียงก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับจังหวัดมหาสารคามนะครับ รถยังไม่ขยับเลยนะครับประมาณ สองถึงสาม นาทียังไม่ขยับนะครับมันน่าจะนานกว่า สองถึงสาม นาที ก็ดูรถแต่ละคันนะครับช่องว่างนะครับการวางช่องว่างของ ความห่างระยะความปลอดภัยของแต่ละคันนะครับ ดูนะครับ อ่าเริ่มขยับแล้วนะครับเริ่มขยับแล้วก็จะไปติดที่ตลาดไทยอีกนะครับ ตรงไปตรงไปตามไปไหลไปตามน้ำ เอาละ โอเค แล้วก็มาติดอีกนะครับ มือใหม่ระวังพวกคอสะพานอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันมีรถนะครับ มองนะครับกระจงกระจกมองด้วยนะครับเวลาขับรถก็มองฝึกมองฝึกสังเกต ซ้ายขวาหลังนะครับมองเป็นหรือเปล่านะครับไม่มีพื้นฐานก็แนะนำให้มาเรียนก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เสี่ยงมากนะครับมันจะได้ไม่อันตรายนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตอนนี้รถเริ่มเคลื่อนสะดวกแล้วนะครับ มีการเลี้ยวเพราะฉะนั้นเราก็ มอเตอร์ไซค์มานะครับเราต้องเบรกชะลอเพื่อให้เขาไปนะครับ ลองมอง อ่าโอเคครับ สะดวกแล้วแล้วก็ไปนะครับทีนี้ แต่ระวังรถที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ บางทีอาจจะมีเปิดประตูประตูออกมานะครับเดี๋ยวงานเข้าได้นะครับมือใหม่ก็ไม่มีประสบการณ์นะครับตื่นเต้นเวลาเห็นรถขยับอะไรอย่างนี้ หักพวงมาลัยหนีนะครับทั้งๆที่เบรกก็ไม่ได้เบรกนะครับอันตราย การเปลี่ยนเลนซ้ายขวานะครับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาถ้าว่างก็เอาเลยครับจัดไปตามนั้นนะครับ อย่าปล่อยให้ว่างนะครับถ้า ในกรุงเทพนี่ว่างไม่ได้ครับเสียบอย่างเดียวนะครับว่างปุ๊บเสียบปั๊บว่างปุ๊บก็เสียบปั๊บ ครับเสียบเลนนะครับเสียบเลนเปลี่ยนเลนนะครับ อ่าดูด้วยนะครับตรงไหนเป็นเนินเป็นเครื่องกั้นต่างๆใช้เบรกนะครับเบรกล้อหน้าเบรกล้อหลังนะครับเฉลี่ยกันให้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากแนะนำไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขับรถไปก่อนตอนนี้เริ่มทางสะดวกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงที่มัน ยากๆให้นะครับ ตอนนี้ก็มาติดที่ไฟแดงนะครับ ไฟแดงนี่ก็ มีการกระพริบด้วยนะครับเพราะ น่าจะไม่มีการใช้งานแล้วนะครับ ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ เอาวิธีการสังเกตได้ง่ายนะครับรถคันด้านหน้าหยุดเราก็ต้องประเมินแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรหรือเปล่านะครับไม่ใช่ขี่อย่างเดียวนะครับ